ที่วินหนูเนี่ยคือ เราจะทำอะไรเราก็ต้องปรึกษากันนะครับสิทน เ,ออเขาไม่ใช่ผู้หญิงที่จะต้องมาเป็นภาพ,พับไว้เขาเป็นแบบเหมือนเหมือนออเขาเรียกอะไรผู้หญิงทํางานอะ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยสามติบเองอะ่ะทำให้ไม่ได้หรอวะเราก็รู้สึกแบบขวนขวายตอนนั้นก็เหมือนกับแบบสามที่เคยออกใครแต่พลาดแหละว่าเ,วเออไปแอบจิ๊กคนคนู้นจิ๊กคนนี้สุดท้ายเพื่อจะหาสามติ๊บที่เราขาดหายไปแต่เกือบเกือบขาดเกือบเกือบรักษาเจ็ดสิบที่มีอยู่ไม่ได้เจ็ดสิบเกือบหายไปแล้วเกือบหายไปแล้ว ไอยากรู้ว่าคนเจ้าชู้เขาไมไ่หายกันยังไงว่าเมียสามคนตีคนแล้วแบบไม่ไหวอลยหนูไม่ไหวจริงคือแค่คนเดียวก็ปวดหัวแล้วเขารู้ไหมใครโกว่าีโกวแต่ไม่ได้ทำนอกใจเหตุขาเรารู้จักสันดานดี<อ>ที่เป็นปีแล้วหนูว่าเขารู้จักสันดานดีเพราะว่าหนูมีอะไรหนูจะไม่โกหกเป็นคนที่จําไม่แม่ธรรมชาตินี้จะไม่มีแล้ว นีชัดไหมชัดไหม,มคือถ้าไม่มีคนเนี้ยเรามีใหม่ได้เลิวเร่อนตอน<ช>ไม่ว่าซออะอย่างเงี้นะแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีมีมลูกต่ำไปต่ำใบผบอกว่าก็อยากลองแล่นหนูแล้วนะอ่าแต่ก็แอบขายสิาที่ผู้คนเราเนี่ยักเรื่องเงินเรื่องทองอนี่ยแต่ถ้ใครเก็บตัวตอนนี้นคือมันเป็นอย่างงี้ตั้งแต่แรกหมายความว่านหนูเนี่ยดูแลครอบครัวหนูผ่อนบ,บ้านอยู่หกหลังให้ลูกหลานให้พี่ตับไา่ให้พี่ชายธุรกิจร้านเ พี่สะพ้ายก็เปิดอยู่ตอนนี้ได้มีอยู่นะครับหนูเนี่ยเป็นคนดูแลบริหารตรงนี้มาตั้งแต่เด็กๆจนหนูอยู่ตีสี่ปีนี้เพราะหนูรู้จักน้องกวางเนี่ยตั้งแต่เขาจบมหาลัยมาเรามีธุรกิจร่วมกันคือแทกตัดเงินจากแทตัดเงินจากตัวสรุกแทตัดเขาจะเป็นดูแลทั้งหมดเขาจะเป็นแอดมินจากบ้านตอนนี้เราทาที่บริษัทตัวสลุกแทตัดเนี่ยเราเป็นเหมือนพนักงาน เขาใค้จิเขาเต็มถ้าใครไม่เชื่อลองไปซื้อในเพจจะขึ้นว่านางสาวตุกพักก็คือชื่อเขาการให้ภรรยาเก็บเงินดียังไงครับพี่โโบราณเขาบอกว่าพี่หมั่นพี่เท่เงี้ยพี่โต๊กเขบอกว่าตลกโกเมียแล้วจะรวยุกคนรวยไหมครับเราก็จะให้เก็บเท้าไม่กลวอพ่ไัวหรอดีใช้คำกลัเออตายแล้กลวไม่กล ไปดูดอกตกลาที่ญี่ปุ่นที่จะไปอนิมูน่ะไปญี่ปุ่นดูดอกตก้าแต่ว่าอันนี้เขาก็มีโปรเจกต์กที่ไปกับผู้ใหญ่เขาไปกับไปเที่ยวกับครอบครัวเขาแล้วก็โอเกตามสบายเลยไปดูแสงเหนือที่นอร์เวย์ที่อะไรเงี้ย Thank <laughs> you.